ก็เลยมาสั่งเป็นพิซซ่า to go แต่ว่าไม่ go นะนั่งอยู่ตรงหน้าร้านนี่แหละค่ะ กินด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศไป กินพิซซ่าไปด้วยนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศในเมืองไปด้วยนะคะทุกคน ที่นี่เมืองโคโลญนะคะ ตรงใจกลางเมือง
ว่าอะไรอ่ะ ไม่ปิดนมอีกเหรอ ถ่ายแล้วจะเปลี่ยนชุดนมตรงนี้เปลี่ยนชุดใหม่
เพราะว่าจะไปดูชุดยังไม่ได้ดูเลย อุ้ยหูฟังอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหาหูฟังใส่ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะไม่ได้ยินด้วย วันนี้วันจันทร์นะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ ค่ะ ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมคะ ดีว่ามานั่งพัก หิวเราก็เลยสั่งพิซซ่า อร่อยปะ ถ้าร้อนๆมันก็น่าจะอร่อยอยู่ อืม สู้ร้านนี้ไม่ได้นะบุฟเฟ่อิตาลีนะ
เออมันร้อนๆมาอร่อยอ่ะ
นี่ก็ร้อนเหมือนกัน
มันไม่อร่อย
แต่แป้งมันหนา
หนาไง
พิซซ่าฮัท
ใช่แต่ลี่ตอนนี้มีแต่วัยรุ่นทำทั้งนั้นเลย
เมื่อก่อนก็วัยรุ่นเหมือนกันเลย
ไม่ก๊อกไงในคอกไงคอกแต่ก่อนมันเป็นแบบมีแต่ผู้ใหญ่อิตาลีอะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนแบบเหมือนมาสอนสูตรกันหมดแล้วอะไรมีแต่ร้อยเด็กเด็ก
อืม อืม อืม
กินไม่ได้หรอกกินแล้วจะ ไม่เอากินไม่จะอ้วน
นานๆกินก็ได้อยู่ บ่อยๆมันก็เลี่ยนอยู่ มันก็สู้ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำไม่ได้ ตอนนี้ก็6 โมงจะทุ่มแล้วนะคะคุณแต่วันนี้อากาศที่นี่ร้อนมาก วันอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะที่เยอรมนีนะคะโดยเฉพาะเมืองโคโลญเนี่ย อุณหภูมินะแตะ35เลยนะคะวันนี้ก็อยู่ที่33 34ถือว่าร้อนมากๆเลย ชมบรรยากาศนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ100 ล้านดวงตานะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจค่ะ
ใช้พวกเนี่ย
จะวางข้างหลังก็กลัวโดนวิ่งราว <chuckles>
งานบอกอยู่ว่างๆไปเรียนบอกไม่มีอารมณ์เรียนนะมึง
ไปเรียนอะไร
เรียนภาษา
ก็ดีได้เพื่อน
มันต้องเสียเงินไม่ใช่เหรอ เสียจะไปเรียนได้ไงอ่ะ
ก็เสียเงินเรียนไง
ไม่เอาไม่หลวงไม่ช่วยเหรอช่วงนี้ต้องเรียนฟรีเลย
ก็ลองคุยกับเขาดูดิ กินร้อนๆอร่อยนะคะทุกคน วันก่อนว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาบ้านหนูมันมีงาน Straßenfest นะ
นี่กะหรี่จริงๆเนี่ยขายดีมากอันนี้
เป็นหลัว Straße
มันชุดดำนู่นอ่ะโอ้ตายแล้วชุดในกรงไร้อีกแล้วใช่ไหม คุณนี้เด็กเลยเนี่ย ดูหน้าเป็นอาเซียนมาก
ลมมาก็ยังชั่วหน่อย
หน้าดูเด็กเด็กเลยนะเหมือนปียากามาก เอาร้านนี้ไปอีกแล้วว่าไฟแนล
ร้านนี้รองเท้าดีนะ ของไอ้นี่ของสวีเดน
H&M ก็ของสวีเดน
แบรนด์ของสวีเดน
H&M ของสวีเดนแล้วนี่ก็อเมริกาสวีเดน
อันนั้นไม่รู้
ดูอะไรอย่างนี้รู้หลายเรื่อง ยาย่าอย่างนี้ของอะไรวะ
ช่วงนี้ที่นี่อากาศร้อนมาก ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนที่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะ คนก็จะไปกองกันอยู่ที่สวนสาธารณะ ไปแก้ผ้าอาบแดด 34 35นี่ถือว่าร้อนสุดๆนะคะที่นี่ คนนี้แทบจะแก้ผ้าเดินน่ะ
นี่เหมือนแม่กับลูกเลยเนาะ
ไหน
คู่นี้ไง
อืม เขาเป็นแฟนกัน อืม
ยอมไม่อยู่กันเดินเช็ดหน้าเช็ดสิบยังไม่ได้จอยกับคน
เนี่ยแต่งแบบสไตล์เนี้ย
ไหนอะ
สวยดี ดูผู้ดีนะ ดูแพงนะ
มันแพง
แล้วหุ่นเขาดี หุ่นเขาดีด้วย แต่งมาสไตล์ฝรั่งเศสน่ะ มานั่ง ดูผู้คน
คิดบายดอยจะแลนจริงไม่มีดอยเลย
อืม โอ้ย จะหล่น ลื่น
ไม่ยิงบอกหาผัวใจอย่างผมไม่หาเก่งเหมือนมึงไม่ใช่
ใครอะ
น้องลีนไง
ดินไฝอะเหรอ
ไม่ใช่ป่านะ
อืมอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นี้อากาศร้อนมากเลยนะ
อือฮึ บ้านนี้ยังเย็นอยู่
กลางคืนนี่นอนร้อนมาก
ไม่เอาสบาย ไม่สบายบางคนมาทำบ้าน ฝุ่นก็เข้าบ้านเต็มมาเบื่อว่ะ
พี่ก็ปิดหน้าต่างไว้
ปิดก็มันไม่อากาศนะ นี่เปิดประตูไหมอื่นก็เปิดประตูหน้าหลังเลยให้ลมวิ่ง เอาความร้อนเข้าไป
ดูผมคนนี้
อะไรนะ
ผม ยาวมาก
อันนี้มันถ่อ
ชิ้นหนึ่งก็อิ่มแล้วเนี่ย
นี่เรากินเข้าไปจะออก เทสอะ วันไหนไม่กินข้าวเลยมันนั่งกินตลาดก็คุ้มอยู่
อันนี้มันทุ่มมันจะทุ่มแล้วเนาะ
จะรู้ไหมไง
มาดูซิว่าปามากี่โมง
การมีแขกตัวสุดท้ายทุ่มไหมหรอ6 โมงไหมหรอ
6 โมงก็ถึงทุ่มเหรอ อืม ก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ร้านนี้มันเพิ่งเปิดทำไมมันจะไปแล้วเหรอ มันยังไม่ไปนะ
ขายดีมันเป็นขายไม่ดีอ่ะ แต่ชาวบ้านหัวก็อยู่ไม่ได้ ตอนนี้มีชาติรวยชาติเดียวจีนนะ ตอนนี้ลาว ก็จะเปลี่ยนเป็นใช้เงินหยวนแล้วนะ
เป็นเมืองขึ้นของจีนไปแล้ว
แล้วก็ไปใช้อะไรวะเขมรก็ใช้เงินหยวน
ยึดไปหมดแล้ว
เขาออกทุนให้กู้ไง ก็ยึดไปเถอะถ้าไม่เราไม่เดือดร้อนมาก
รายต่อไปก็เป็นไทยแลนด์
ไม่เป็นไรไม่เอาอ่ะ
<chuckles> รู้ได้ยังไง คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ 100 ล้านดวงตานะคะ ที่เข้ามารับชม YMG Vlog ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ